สวัสดีครับ ผมเจ็ทเด็กส่งแกงครับเพื่อนๆได้ถึงสงกรานต์แล้วนะครับ ก็จะมีหลากหลายหลายค่าย Delivery นะครับ ออกโปรโมชั่น เพิ่มค่ารอบเป็นคนขับนะเพื่อนๆเหมือนปีใหม่เลย เดี๋ยวนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องโบนัส incentive ของแต่ละค่ายแล้วกัน ตอนนี้ที่ออกมามันมีอยู่สองค่ายก็คือ Robinhood กับ LINE MAN นะครับ ส่วน Shopee นี่มีประกาศออกมาแต่ยังไม่บอกนะว่าบวกอะไรเพิ่มมั่ง โอเค เรามาเริ่มกันด้วยค่าย Robinhood แล้วกันนะ ที่เราวิ่งกันประจำนะครับ Incentive นี้มีอยู่ 2 แบบนะ ก็คือศาสตร์ที่ 1 แล้วก็ศาสตร์ที่ 2 ศาสตร์ไปรุ่นศาสตร์ที่ 1 นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพที่วิ่งงานในกรุงเทพและปริมณฑลนะ จะบวกค่ารอบเพิ่มที่ สูงสุดนะครับ 10 บาท รอบเพิ่ม 10 บาทนะ เฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ช่วงเวลาเนี่ยก็ระหว่างวันที่ 13 จนถึง 17 เลยนะ ว่าจำกัดช่วงเวลาในการทำงานนะก็คือ 5 โมงเย็นนะครับจนถึง 2 ทุ่มนะแค่ 4 ชั่วโมงครับ 4 ชั่วโมงให้น้อยจัง น้อยใจเนี่ย อีกศาสตร์หนึ่งครับ ไม่รู้ว่าศาสตร์หรือศาสตร์หรือศาสตร์ศาสตร์นะครับเพื่อนๆ ก็คือสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ ที่อยู่เชียงใหม่แล้วก็ชลบุรีชลบุรีเชียงใหม่นะครับ บวกเพิ่ม 15 บาทเลยนะ ว้าว ยินดีด้วยนะครับ 15 บาทครับ ก็จะในช่วงเวลาเหมือนกับกรุงเทพและปริมณฑลนะ คือ5โมงเย็นจนถึง2ทุ่มนะครับ วันที่ 13 ถึง 17 นะ แต่ว่านะ จะมีบวก 10 บาทตลอดทั้งวันเลยนะ 10 บาทตลอดทั้งวันเลยนะ โอ้โห สุดยอด อย่าลืมออกวิ่งรับงานกันนะ ผมว่าชลบุรีเชียงใหม่งานน่าจะเยอะกว่ากรุงเทพนะเพราะ คนที่มาอยู่กรุงเทพตอนนี้ไม่ใช่คนกรุงเทพนะ เพราะว่าเป็นคนต่างจังหวัดมาอยู่กันมาก เป็นส่วนมากนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเขากลับบ้านไปแล้วเนี่ย งานในพื้นที่ที่อื่นก็จะเยอะ ส่วนงานกรุงเทพก็จะน้อยนั่นเองนะ แล้วก็จะมีศาสตร์ที่2ครับศาสตร์ที่2เพื่อนๆมีข้อกำหนดนะครับว่า วิ่งได้จำนวนงานเท่านี้ได้โบนัสเพิ่มจำนวนเท่านี้เดี๋ยวเรามาอ่านกันดูแล้วกัน ขั้นแรกนะครับ ข้อ1นะจำนวนวิ่งได้75 งานขึ้นไปนะครับ ก็จะได้โบนัส 225 บาทนะเพื่อนๆก็ไล่อ่านแล้วกัน วิ่งได้ 100 งานได้เพิ่ม 350 บาท 125 งานได้เพิ่ม 500 นะ ส่วนสูงสุด 160 งานขึ้นไปเนี่ย ได้ 800 บาทนะครับ 160 งานนี่มันกี่ ต้องวิ่งวันละกี่ตัววะ วิ่งวันละ 40 ตัวเย็ดเข้เอาสิ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ถ้าจะเอา 800 บาทนะ ต้องวิ่งวันละ 40 ตัวแล้วกัน ก็ ใครทำได้ก็นะ ก็เก่งนะครับ แค่ 225 บาทแรกนี่ก็ต้องวิ่งวันละ 18 ตัวนะ <laughs> ทำได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ผมคิดว่าก็มีหลายๆคนทำได้นะ แล้วก็หลายๆคนทำไม่ได้นะ ผมเพิ่งวิ่งเมื่อวัน คลิปที่แล้วเนี่ยได้แค่16ตัวเองนะ1,000กว่าบาทนะครับ พูดถึงค่ายเขียวกันบ้างครับค่ายเขียวประจำที่เราทำคลิปกันแล้วก็วิ่งงานกันนะยังไม่ออกมายังไม่บอกยังไม่ออกต้องวิ่งเท่าไหร่ข้อกำหนดเงื่อนไขยังไงนะครับแต่ว่ามีของรางวัลที่จะแจกนะครับปีใหม่ไทยส่งฟินทั่วหล้าสาดสุขรับทรัพย์นะจ๊ะ แจกของรางวัลมูลค่ากว่า1 ล้านบาทนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่บอกเงื่อนไขนะว่ายังไงบ้างแต่เรามาดูของรางวัลล่อตาล่อใจกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับจัดทัพรับขวัญสงกรานต์แบบจุใจนะคือรางวัลที่1เนี่ย โทรศัพท์ Xiaomi 11T Pro เพื่อนๆ7รางวัลนะที่2นะคูปองส่วนลด ไม่รู้ว่าเอาไปแลกอะไรนะครับแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันตามนั้นที่3ครับเป็นเสื้อกันฝนนะผมอยากได้เนี่ย 3,500 รางวัลนะครับเสื้อกันฝน LINE MAN นะเท่มากเลยผมเคยเห็นคนใส่นะก็น่ารักดีนะครับ ส่วนสุดท้ายนะโบนัสชุดใหญ่บวกโบนัสน่าจะเป็น incentive ที่เขาจะบวกให้นะครับ ก็ตอนนี้เห็นมีอยู่2ค่ายนะครับส่วน Shopee ยังไม่บอกนะว่าต้องทำอะไรแล้วก็แจกอะไรนะโอเค ก็ไงเพื่อนๆก็ลองอ่านกันดูแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมวันสงกรานต์นี้ส่วนใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเที่ยวให้สนุกกลับบ้านปลอดภัย ใส่ใจกับครอบครัวนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ